สวัสดีทุกคนครับผมตอนนี้อยู่ในเกม จี ที เอ V Server OG City ครับผมวันนี้ โอ้โหลนมโหล
ว่าไงครับ
โอ้ไปโดนอะไรมานี่
อืมสายไฟครับผม
<laughs> ช่วงนี้
ก็มาเยอะเกินบางทีอ่ะ
เออช่วงนี้แบบตังค์มันร้อนหนุ่มนะ อะไร
โอ้มาทีสามคัน
แล้วแล้วหนุ่มขับอะไรมานี่
ขับขับแท็กครับ
โอ้ย นี่น้ายังขับปุ๊กปิ๊กอยู่เลยนี่เอ็งไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อแท็กนี่
อะดิ
ผมขโมยเขามานะเอาตรงๆอ่ะ
ใช่ใช่ผมเป็นสายบู๊อยู่แล้ว
เฮ้ยน้าน้าแบบจกกับปุ๊กปิ๊กได้เป็นสี่สิบสี่สิบกว่าเส้นเลยเมื่อเมื่อวานอะ
โอ้
เดี๋ยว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 
น้ารวยเลยดิอย่างเงี้ย
นานาจกไงเนี่ย
เออน้าจกฟรีอะน้อง
น้ามีสักห้าร้อยไหมล่ะ
เฮ้ย
ผมเงินติดลบอ่ะผมพูดตรงๆอ่ะ
ได้ได้โอ้ ได้ได้น้องไม่มีปัญหาน้องห้าร้อยน้องเลขอะไรวะ
โอ้ผมหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ห้าครับ
เนี่ยนะเกมเพราะใครรู้ไหมเนี่ยเกมเพราะไอ้ไอ้แก่เนี่ย
น้าผมโดนสามคันคันละสองคน
จัดไปน้องห้าร้อย
เออมา
หก
โอ้
เยอะเกิน
กระบอกหกกระบอก
เอ้ย
ไม่ขอบครับนะ
ตึก
แบบยิงกับ เอ็ม สิบหก อ่ะปุปักปุปักปุปัก
โอ้โหหกกระบอกเลยเหรอ
น้าชื่อชาเหรอครับ
CHAN CHAO ครับ CHAN CHAO
CHAN CHAO อ๋อโทษทีครับโทษที
ใช่ใช่ ชื่อชาญโอ้โหชื่อโคตรไทยอ่ะชาญอ่ะ
แล้ว CHAN CHAO มันจีนมากเลยนะ
ใช่ใช่ก็ตอนเด็กๆคือ
ในเชื้อสายจีนป่ะเนี่ย
แต่แต่แต่หน้านะนี่อเมริกาอเมริกันเลยนะ
เออน้าเป็นลูกครึ่งน้อง
ว้า
ใช่ใช่
ว้าย
ครึ่งอะไรครับเนี่ย
เออพ่อเป็นยโสน้อง
อะอะ แล้วแม่ล่ะ
พ่อโอหังน้อง
วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอเค
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ยาโสโอหังด้วย
ก็ก็ก็คือ
ไง
ก็
เลยเกิดมาเป็นจันเจ้า
ก็ ไม่ไม่ไม่ก็คือเอาเอาเอาตรงตรงๆพ่อพ่อก็อเมริกาเนี่ยแต่แม่แบบมีเชื้อสายจีนมาอีกทีไงแบบจีนห่างๆอ่ะน้องน้าก็เลยไม่ไม่ค่อยได้หน้าจีนมาเท่าไหร่ได้แต่คิ้วจีนเนี่ย
แล้วถ้าจีนแก
นะได้คิ้วจีนมาเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าเพราะตอนเด็กๆตอนเด็กๆคือแม่น้าชอบดู
อันนี้นะ
CHAN CHAO มาไอ้ดูไอ้เนี่ยเปาวุ้นจิ้นอ่ะ ใช่ใช่
อืม
น้าขนาดอยู่ในท้องนะนั่นนั่นน้ายังได้ยินเขาว่าเปิดสาร
เวอร์
ยิง
โอ้โหหูน้าดีเหมือนกันเนี่ย
นี่คืออยู่ในท้องนะใช่ใช่ใช่
หูน้าดีจัด
ใช่ใช่ แบบน่าภูมิใจชื่อเนี้ย
โอ้ตอน ตอนนั้นหูน้านี่งอกแล้วเหรอนะ
อ่ะมันมีแค่รูไงยังยังไม่มีเปลือกหูข้างนอกมีแค่รูอ่ะอ่าใช่
อ๋อ
รู้เยอะเปล่า
เอ้ย
เอ้ย หวานเจี๊ยบโมเยล
แล้วเหลืออีกกี่นาทีกันนี่นี่นะเหลือสองนาทีแล้วนี่
ผมเหลือสามอะ
โอ้โห นี่ น่าใช้ skill แบบตะล่อมตำรวจแบบว่าเอ้ยห้านาทีก็พอแล้วผมจบกับปุ๊กปิ๊กอะไรแบบเนี้ยคือเรียกร้องความสงสารไง เข้าใจป่ะ
ผมก็เพิ่งใช้มานะแก
เออ เออ
ผมในตัวไม่มีของโดนจับเลย
เออตำรวจแบบดูถูกหน้าจัดเลยอ่ะไม่ทันไล่ที่บอกให้มอบแล้วอ่ะคิดดูดิโอ้
โอ้โหหยามเกินเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วนะเขามอบใช่ปะ
น้าแบบ ไม่ไม่น้าแบบจะถึงเหินโอเวอร์อยู่แล้วน้อง แต่
แล้วเป็นไง
มันโอโอเวอร์มัน
ก็ เป็นไงมันก็เห็นเนี่ยมันเห็นยืนอยู่
ก็
มันมันบิน
ข้างกันเนี่ย
<laughs> มัน
ก็เลยโอเวอร์มาอยู่ในนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่น้องมันโอเวอร์มาอยู่ในเนี้ยน้อง คือแบบ
ก็โอเวอร์จริงๆแหละ
ใช่ใช่ภาพภาพตัดอะ
ถามแปลกๆแล้วเป็นไง
ใช่ใช่
เฮ้ย น้าจันจังครับ
ครับผมน้อง
อนาคตน้าคิดว่าน้าน้าอยากเล่นแกงไหมครับ
โอ้ย อนาคตนะนะเข้าเมืองนี้มาเพื่อจะเป็นราชากันดำนะรู้ยัง เป็นนักซิ่งตีนผีอ่ะนี่
เอาดี
น้าตอบไม่ตรงคำถามอ่ะ
คือ ไม่นะไม่ไม่อยากเล่นแก๊งนะไม่มีเวลาน้องแต่ที่จริงอ่ะถ้าถ้านาเล่นแก๊งของความหวังของนาคือแบบ อยากอุ้มเอ๋ออะเนาะ แบบนักซิ่งอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่มีเวลาน้องนะเสียดายมากเลย
ว้า
เดี๋ยวห่อเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมให้อุ้มเฮียเนี่ย โง่นะ
ใช่ใช่นี่คือความฝันน้าเลยนะแบบขับรถแรงๆแล้ว ลากหนีตำรวจแบบเนี้ยโอ้โหโคตรโคตรฟินนะน้องคิดดูสำหรับ
อี บนบนมันฟินขนาดนั้น
นักบิดอ่ะ ใช่ใช่สำหรับ
มันฟินขนาด
สำหรับนักบิดมันโคตรซึโคตรฟินนะน้อง
ปกปกติน้าเป็นราชาการดำน้าขายของดำไหม
ขายดีน้องนะนะ จะจะ
น้าเบอร์อะไรเดี๋ยวน้าเบอร์อะไร
มัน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 จะพูดได้ไหมเนี่ยนะนะขายให้กับคนรักษาชีวิตอ่ะเออประมาณนั้นนะน้อง
คนรักษาชีวิต
เออก็ประมาณนั้นแหละ ที่เขาแบบชอบ ชอบชุบชอบฉีดอะอะไรประมาณนั้นแหละเออ
น้าเบอร์อะไรครับนะ
เออเบอร์นา เบอร์นา สามเจ็ดแปดห้าสี่น้อง สามเจ็ดแปดห้าสี่อ่าติดแล้วติดแล้ว
โอเคครับ
ว่าแต่เองนี่ชื่อเสียงเรียงนามอะไรวะน้อง
ผมชื่อผมชื่อจอร์ดี้ครับ
เอ้ยจอร์ดี้เอลกาดิโยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ โหน่าตกใจตื่นตื่นเต้นนะนี่หัวใจสั่นเว้ยนึกว่านามสกุลเอลกาดิโยจะขอลายเซ็นสักหน่อย